สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม minecraft นะคะ เมื่อกี้ก็แบบเปิดตัวใหม่นะเวลาเล่น minecraft เราจะลองดู เสียงเปลี่ยนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นไข้ นะคะ ก็เลยเสียงเปลี่ยนแล้วก็แหบนิดๆเราระหว่างที่เราเป็นไข้เราก็เลยมาเล่น minecraft นะคะ แล้วก็จะเป็นโหมด บินได้นะคะตัวดี เราก็ได้สร้างบ้านหลังหนึ่งไว้นะคะ ข้างหลังแล้วนั่นเอง นี่ ให้ดูรอบๆตัวบ้านก่อนนะคะ อากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ ฝนตก ไม่ใช่ดิ หิมะตก นี่จะเป็นรอบบ้านนะคะ บ้านก็จะดูมั่วๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราใช้แค่3บล็อกนะคะนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ รอบบ้านก็ถือว่ากว้างอยู่นะคะ ไม่ได้น้อยเกิน ก็เราจะเข้าไปชมในตัวบ้านได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นอันนี้ระวังพรมเช็ดเท้าไว้นะคะ เพราะว่าหิมะจะได้ไม่เกิดรอบบ้านนะคะ ก็จะเข้าไป ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ เป็นไฟเยอะๆนะคะ กัน monster เกิดเพราะของเราที่เราสร้างเนี่ยเป็นดินนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกกล่องนะคะ ใส่ของไร้สาระเราไว้นะคะ เราจะพาไปดูห้องรับแขกข้างบนก่อนนะคะ ก็จะมีอยู่2ห้องนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องของ2เตียงนะคะ เหมือนเดิม มีกล่อง2กล่องตู้หนังสือแล้วก็กล่องคราฟนะคะ ข้างในก็จะเป็นห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำ มีเตียง แล้วก็ ที่ ล้างมือ แล้วก็มี ชักโครกค่ะ กดแล้วก็มันก็จะปิดอัตโนมัติค่ะ มันกดชักโครกอะ โอ้ย แหละ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยนะคะ แต่แค่วางตำแหน่ง ออกนิดนึง ชั้นแรกก็จะมีอันนี้ค่ะ ห้องครัวกับห้องกินข้าวอยู่ฝั่งนี้ อันนี้เป็นห้องทานข้าวนะคะ แต่มันไม่ได้ผ้าอะไรนะคะ ข้างบนก็จะเป็นห้องครัวนะคะ มีเตาปัตตะกอนนะคะ ไว้ ทำความร้อนแล้วก็อุ่นอาหารนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแคมป์ไฟนะคะ ไว้ย่างปลาย่างอะไรของมันนะคะ เราก็จะแปรรูปเป็นเตาได้ด้วย ฝั่งนี้จะเป็นเตานะคะ น้ำซุปแครอท ซุปแครอท แล้วข้างล่างก็จะมีเตานะคะ ไว้อุ่น น้ำซุป ส่วนกล่องตรงนี้นี่จะเป็นพวกอาหารนะคะนี่ ใช้งานนานสุดเลยนะคะนี่ ในห้องครัวนี้ มีแค่ไม่ได้มีเยอะโอ้ลืมให้ดูตู้เย็นด้านล่างเลยเดี๋ยวพาไปดู ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่ของจุบจิบนะคะนี่ ก็จะเป็นพวกน้ำผึ้งพวกฟักทองนะคะ เอาไว้ทำฟักทองนะ แล้วเราก็จะมีอันนี้จะเป็นน้ำดื่มนะคะ แล้วก็ ไปดูชั้นสองกันนะคะ ชั้นสองก็จะมีบันไดอยู่หน้าทางเข้าเลยนะคะ นี่นะคะ เราขึ้นไปเลย ไหว ไหวตกบันได จะเป็นห้องสมุดนะคะ ขึ้นมาชั้นแรกก็จะเป็นห้องสมุด จะมีสองห้องนะคะ เป็นห้องใหญ่ อันนี้เป็นไฟนะคะ เปิดปิดได้ ปิดได้เปิดได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นบันไดนะคะ เอาไว้ไป ชั้นหนังสือต่างๆนะคะ ก็สามารถสร้างได้นะคะ แต่ว่าก็ใช้เวลานานนิดนึง นี่นะคะ แล้วก็จะมีตู้หนังสือนะคะ เราจะพาไปดูห้องน้ำก่อนเลย ห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีสระใหญ่ มีสระใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีชักโครกกับอ่างล้างมือเหมือนเดิมนะคะ อุ้ยตายแล้วบล็อกทางก่อน อยู่ไหนวะ เราปรับเป็นโหมดเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรภาพ ให้เป็นภาพแบบเสมือนจริงของ minecraft จริงอะค่ะ เกม มันสามารถแบบ ปรับให้มันเป็นแบบ ต้นฉบับเขาได้ แล้วก็เป็นแบบ minecraft แท้ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเหมือน minecraft แท้เลยนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ เพราะว่าเราปรับภาพเอานะคะ ปรับภาพเนี่ยก็ไม่ยากเลย เราจะมาสอนทีหลังนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นอีกห้องหนึ่ง ห้องที่3นะคะ เป็นห้องนอน เราเปิดไฟไว้เรียบร้อยนะคะ ทำเตียงใหญ่ๆ อยู่คนเดียวเนี่ย แต่ว่าอยากทำเตียงใหญ่ๆ จะเป็นฝั่งผู้ชายนะคะ แล้วก็จะเป็นฝั่งผู้ชายฝั่งนี้ ผู้หญิงจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นเส้นแบ่งเขตกันตรงนี้ไว้ บันไดตรงนี้ก็ใช้ร่วมกันนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ มีชั้น1ชั้น2เยอะๆ แล้วก็ไฟตรงนี้ก็เปิดปิดได้เหมือนเดิมนะคะ เหมือนทุกอันเลย เราไปดูข้างนอกกันค่ะ ว้า ไว้ กวนตีนด้วยนี่ โอ้ my god ปรับก่อน เป็นตอนเช้าสิ ไม่ใช่แค่ปรับผิด Sunday Sunday ไม่สวย หิมะเริ่มมาแล้วนะคะ อ้อมมาข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นปลูกที่ปลูกต้นไม้นะคะ เกมนี้มีต้นไม้ผสมด้วยนะคะ เป็นนี้ อันนี้จะเป็นต้นไม้ชิ้นแรก จะเป็นต้นโอ๊กนะคะ หรือว่าต้นสนนั่นเอง ต้นไม้มันสวยมากเลยนะอยากให้เห็นข้างบนอ่ะ มันก็จะเป็นแบบต้นอะไรก็ไม่รู้อะ เราไม่ได้สร้างนะ คือมันเป็นอย่างนี้เองเลย มันจะเป็นลายแบบนี้มันสวยมากเลย ตกแต่งวันคริสต์มาสนี่ก็คือสวยเลยนะคะ มันไม่ได้เป็นความบั๊กของเกมนะคะ มันเป็นอยู่แล้วแบบนี้ คือมันแบบมันสวยมากเลย เราก็เลยปลูกไว้อะ แล้วไม้มันก็โอ้ย คือสวยมาก คือใครชอบธีมคริสต์มาสต้นไม้สีชมพูชมพูนะ อันนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะคะ ฝั่งนี้ เราจะเข้าไปดู ที่เพาะปลูกกันนะคะ นี่เข้าไปฝั่งนี้ ก็ปิดประตูนะคะ ตรงนี้จะเป็นพรมเช็ดเท้ากันหิมะเกิดเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เพาะปลูกนะคะ เป็นห้องสุดท้าย ห้องสุดท้ายนะคะ ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ จำไม่ได้เนี่ย อันนี้จะเป็นข้าวนะคะ แล้วก็มีแครอท แล้วก็มีมันฝรั่งนะคะ โปเตโต้ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีน้ำนะคะ นี่ สังเกตว่าจะมีปลาด้านล่าง คือเราเอาไว้ทำการเกษตรปลานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำไว้ปลูกต้นไม้นะคะ พอเปิดลงไปก็จะเป็น ล่าปลานะคะ ที่แบบเราจะหาปลากินได้นะคะ แล้วก็จะผสมพันธุ์ได้ เราก็เลยทำ โซนปลาไว้ข้างล่างเลยนะคะ ทำโซนประมงไว้ข้างล่าง แล้วเราก็ทำที่เพาะปลูกไว้ข้างบนนะคะ จะได้ไม่เปลืองพื้นที่ รอบๆตัวบ้านก็จะมีแค่นี้นะคะ ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่ แต่ว่าก็สร้างยากอยู่ ก็ กลัวเลย คือทำไมเรารู้ไหม เราแอบมาปลูกตรงนี้ละ คือ อยากทดลองไง ก็คือไม่รู้ว่าไหนปลูกได้ปลูกไม่ได้บ้าง ก็เลยเอามาปลูกเล่น ถ้าตัดตรงสีชมพูออกนะคะ ก็จะกลายเป็นสีเขียว รอบๆตัวบ้านก็มีแค่นี้นะคะ ไม่ได้อะไรมาก หิมะก็ชอบตกนะคะ เราก็เลยจะเป็นบ้านไม้นะคะ ถ้าจะสร้างบ้านไม้นะคะ ให้สวยก็คือแนะนำเลยนะ อันนี้แนะนำนะ ก็คือสร้างที่ที่มันเป็นโซนหิมะ แบบเป็นแบบไอ้เนี่ย แบบเป็นหิมะอย่างเงี้ย สร้างบ้านไม้มันจะสวยเนี่ยเห็นไหม แบบให้ feel มันแบบบ้าน modern แบบอบอุ่นอบอุ่นนิดนึงอ่ะ นี่ก็จะเป็นนี้ ข้างบนก็ถือว่าเป็นลานสกีก็แล้วกันนะ นี่นะคะ ทั้งหมดก็จะมีแค่นี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ เราจะได้มีผู้ติดตามไปถึง 200 คนนะคะ ขอบคุณค่ะ